จังหวัดลพบุรีครับประชุมคณะทำงานการรับมือและปรับตัวจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศสำหรับกลุ่มเปราะบางในพื้นที่จังหวัดลพบุรีครับ ที่ห้องประชุมศูนย์บริการคนพิการจังหวัดลพบุรีอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีครับว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานการประชุมคณะทำงานการรับมือและปรับตัวจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสำหรับกลุ่มเปราะบางจังหวัดลพบุรีโดยมีนางสาวชุติมาสมประสงค์พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยคณะกรรมการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมครับ การประชุมในครั้งนี้นะครับเพื่อเสริมสร้างการรับรู้ด้านการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศสำหรับบุคลากรพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลพบุรีและภาคเครือข่ายนะครับในการพัฒนากลไกการพร้อมที่จะปรับตัวของชุมชนเพื่อลดผลกระทบด้านลบในการดำรงชีวิตกลุ่มเปราะบางนะครับซึ่งก็หมายถึงเด็กเล็กผู้สูงอายุคนพิการแล้วก็ผู้ยากไร้ที่มีข้อจำกัดเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสถานการณ์ฉุกเฉินรวมถึงเพื่อให้มีระบบการคุ้มครองทางสังคมสำหรับกลุ่มเปราะบางในสถานการณ์ภัยพิบัติและภาวะฉุกเฉินที่มีประสิทธิภาพครับ ความต้องการในระดับที่เหมาะสมในระดับพื้นที่เช่นน้ำท่วมพายุหรือภัยธรรมชาติอื่นๆซึ่งกลุ่มเหล่านี้ครับจะได้รับผลกระทบมากกว่ากลุ่มประชากรทั่วไปครับ นอกจากนี้ที่ประชุมก็ยังได้พิจารณาแผนการรับมือและก็ปรับตัวจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสถานการณ์ฉุกเฉินแบบมีส่วนร่วมสำหรับกลุ่มเปราะบางในพื้นที่จังหวัดลพบุรี อย่างไรก็ตามนะครับแผนดังกล่าวจะมีการประชุมเชิงปฏิบัติการบูรณาการหน่วยงานในพื้นที่ระดมความคิดให้เข้ากับบริบทของแต่ละพื้นที่ในจังหวัดลพบุรีอีกครั้งหนึ่งครับ